พอดีสิขับมาถ่ายคลิปเลยแต่อีมีจะตายแฮะมาท่านลูกอยู่
มันเมื่อยเลย
นั่งมาซ้อมเตี๋ยว เมื่อคืนนี้ฉันยังไม่ได้4 ทุ่มไปเลยเรียบร้อย
ฉันตื่นสามเทื่อมันจะเอามาสอบนะสุดท้ายก็โดนเทกี่กับไปคือเก่า
นอน เออเอาตาสวัสดีพี่น้องป้องไปค่ะ นี่ค่ะน้องพึ่งนัวค่ะ เอาถุงมาใส่เอาเนี่ย ลูกอีจูบ
ที่มีแต่บักเขือวะ
เอาก็แกงมะเขือ
ไกลอยู่นะ ก็เสียเอาแต่ไก่มันก็จะเอาแต่ไก่อีกแล้ว
แซ่บอยู่ดิ ใช่แซ่บอยู่
กินกับปุ้นเนาะใส่เค้กข้าวปุ้นนะอันนี้ของยังไง เผ็ดเหรอแกงเผ็ดเหรอ ก็ต้องเอาไปหลายเอาไปพ่อเออไข่พะแนงผมว่า
ไข่ปลาเนี่ย
เราก็แต่เอาข้าวสวยนะ
พูนเขาสวยอยู่ในหม้อ
โอ้มอนิกาได้อยู่ แกงเว่าพื้นพี่น้อง อีหงไปหาบ้านว่าตายยัง
นักเกือบ
โอ้ยมาสั่นกิจะแก้แพ้มาสั่น ฮานมี
มีแต่คนป่วยเต็มใจกัน
แต่ผู้ป่วยอีโบลา บอดอกเพราะว่ามันเวลาซ้อมน่ะมันไม่มีเวลาพักผ่อนเพราะว่าถ้าซ้อม2 ทุ่มก็คือถอดตี 1ตี 2ก็ซ้อมไปได้เลยมันจะเป็นซาวเดียว
15 วันอันตรายวันนี้
ย่อมใจค่า
เฮ็ดจังไดเหลือหลายก่อนแฮะ
ธิดาพาสินธิดาพาสินย่อมใจ
ที่ดับผักไฟ
ย่อมใจอันที่ธิดาพาสิน
ต้องตามไป
น้องใจไปจังได
ซื้อผักมากกินก็ว่าจะถ่ายคลิปนะคะ ผักขาผักสลัด
เด็กน้อยรุ่นตาย
ผักบุ้ง งามงาม10 บาทกำหนึ่ง
เป็นตำรวจเลยไม่จริง
แล้วก็ไปซื้อของเข้าบ้านนะคะอันนี้เป็นน้ำเป็นผงชูรส รสดี เสื้อสครับผิว ตาประโหลดตาเพื่อมันหลุดอีพี่เปามันนั่นอ้าวบ่ได้ติ๊บเขามาใส่ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวบ่ น้องไม่ได้ติ๊บข้าวมาใส่ข้าวเหนียว
ก็ใส่อันนี้แหละปกติฉันก็ใส่ถุงนี่แหละ
ซ้ำแล้วก็ไปไฟไปเยี่ยมว่างยังมา
ก็เห็นไหมนะจักบาท
จะเอาบอกผมคงไปต่ำแสบๆซูเจียนี่นะ
อืมไม่มีผู้ใดนี่นะ
เงินสำเดินวัดนี่บ่มีหอดโม
มันจะเข้า
บ่รู้แต่เขาไม่มึงก็บ่ได้ซ้อมแม่ผมซ้อมมืออื่นพอดีแล้ว
เอามาไม่น้อยไม่ต้องผู้เจ็บผู้ขายให้มาเปลี่ยน
ไม่ขั้วบักไงพี่น้องเดินขึ้นที่จอดรถนะคะ พี่น้อง
นายมีนักสลง
อยู่กับผัวผัวจะเมื่อมือนี้อำลากันบ่จัก ผัวจะกลับมือว่านี่ผัวอันว่าสิเมื่อบ่ได้ตกบ่แม่นตกรถเอารถเต็มบ่ได้เมื่อก็เลยเมื่อมือนี้สรุปทั้งไห้ทั้งบ่อยากเมื่ออีมีว่า ลูกเคยคอยมาตักเอาเขานะเธอ ตาไปเผื่ออีอ้วนด้วย ฉันอาจจะกิน ส้มตำเอาซื้อผู้ดีซื้อแบกซื้อส้มตำเลยเนาะ ไปถ่ายคลิปพร้อมเป็นอะไรสด เอาไปกิน4 คนนะครับพี่น้องครับ มีแต่ผู้ป่วยอีโบลาซื้อขี้หมูเกิดอยู่ผู้ใดก็เลย แม่ครัวบายูอีสโปไปใจ กลับถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวบักเขือหน่อยมากินกับแจ่วพี่น้องค่ะในจะแช่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งนี้นะครับว่าสิถ่ายคลิปครับพี่น้องค่ะว่าสิไลฟ์สดน้ำมันฟ้าห้องบัมบัมยานลานตะบะฮงปิดเบิดแล้วนะคะ ก็ได้มาเบิ่งกันว่า10 บาทนะคะไว้กินกับส้มตำหรือว่ากับไปผัดก็ได้พี่น้องผักสลัดผักขาเอาไว้ทอดใส่ไข่หรือว่าก็กินกับส้มตำก็อร่อยนะคะนี่ก็จะแช่ไว้วางหน้าไปครัวครับอูมามิเบิดดูดูนี่ก็ไปซื้อของเบิ้ลมือนี่ที่ไปเซเว่นด้วยนะคะ ไปซื้อของมาไว้ให้คุณเพลินกับข้าวที่เราตักมานะคะ ยังไม่ได้กินเข้าไปซ้อมเต้นก่อนนะคะกลับมาเขาจะได้กินเจมจังกับเอมมี่นะคะ แล้วข้าวเหนียวนะเพิ่นก็สิยัดใส่ตีบไว้เดี๋ยวก็จะได้ยัดใส่ตีบนะคะเบิ้งอันนี้สุกี้กินสุกี้นะคะน้องพึ่งเฮ็ดกินเองซื้อมาเมื่อเช้านี่แหละนะคะซื้อของกลับมาแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้องคะอยู่บ้านก็บ่ค่อยได้ไปใส่เนาะเจมจังตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวนะคะพี่น้องคะเจมจังกับเอมี่ไปซ้อมเต้นนะคะพี่น้องคะซ้อมเมื่อนี้ลงทาใหม่ลงสเต็ปใหม่นะคะ เดี๋ยวเขาจะซ้อมทั้งเวทีและนักดนตรีก็เดี๋ยวเรียก <coughs> นักร้องไปลั่นเพลงนะคะ ตอนนี้เวทีกำลังประกอบร่องเบิงนะคะ ว่าจะประมาณใดเดี๋ยวต้องรอฉากอีกนิดนึงนะคะ ฉากเนี่ยก็คือ ยังไม่เสร็จนะคะกำลังเลงพี่น้องสุดก็เวอร์บ้างนายยังไม่เสร็จเหมือนกันกำลังพากันแบบทีมช่างทีมอะไรก็พากันแบบจวดจ้าดฟาดบึ้มอยู่นะคะนี่กับเขาเขาก็ไปเอามาแต่บ้านพักด้วยบางทีถ้ามันแบบมันเหลือถ้าจังเอามากินนะครับพี่น้องคะถ้ามันไม่เหลือถ้ามันไม่พอกันเราก็ทานข้างนอกเขาก็เอาแบบว่าทำกับข้าวกินเองสิพี่น้องคะให้ข้าเจ้าอยู่ภายในเด็กแดนเซอร์นักร้องข้าเจ้ากินก่อนเพราะน้องเพิ่งอยู่ข้างนอกไงอยู่ข้างในเพิ่นก็ที่จริงก็ให้กินได้เบิดทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าน้องเพิ่งก็ให้ซิดให้เกียรติข้าเจ้าก่อนนะคะ พี่น้องคะเขาเหนื่อยกว่าเราไงไก่ข้างในก่อนนะคะแต่น้องเพิ่งก็บ่ค่อยได้กินข้าวดอกพี่น้องตื่นมากค่ะกินยังมาลุ่มมาจุ่มแล้วกันแล้วเพราะช่วงนี้กำลังคุมน้ำหนักอยู่นะคะ กินแบบสุกี้เอยผัดวุ้นเส้นอะไรแบบกินที่มันแบบเป็นวุ้นเส้นกินยังสีบางมันบ่ค่อยเน้นข้าวสิพี่น้องคะคุมน้ำหนักอยู่กลัวไม่ผอมนะคะเดี๋ยวใส่สูทบ่ได้พี่น้องสูทมากกันยังบ่กล้าใส่ยังใส่บ่ได้เราเดี๋ยวเราจะลองชุดอยู่อีกสัก 3-4 มื้อแล้วสิลองสูทพอก่อนเปิดวงจากอาทิตย์หนึ่งพี่น้องคะคุมน้ำหนักอยู่ตอนนี้ก็เหงื่อบางเหงื่อจะออกหน้าก็จะเรียมเมาๆแน่นนิดนึงนะคะหน้าก็จะเรียมแบบเมาๆนิดนึงเนาะมันก็จะมาพูดบ่เบาหลายพี่น้องครับวันนี้ก็จะมาพูดแบบเล็กๆนะคะน้องเขยพี่น้องค่ะน้องเขยข่อยน้องแจ็คนะคะสามีน้องเอมมี่พี่น้อง ทิปเขาเอามาจากบ้านเด้ สามีน้องเอมมี่นะครับเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นมาเดี๋ยวหลายมือเด้พี่น้องมันเกือบอาทิตย์หนึงผู้บอลางานมานะพี่น้องค่ะขึ้นฮอดเพิ่นคิดฮอดเมียเพิ่นเนาะคิดฮอดน้องเอมมี่พี่น้อง นั่งรถมาตั้งแต่ชลบุรีนะลงมาตั้งแต่ชลบุรี พี่น้องค่ะ ลางานมาเงินเดือนออกพอดีเพิ่นก็ลางานมาหาน้องเอมมี่เนาะ ครับมาอยู่เนี่ยก็คือ ขยันนะน้องเป็นคนขยันนะทุกคนล้างถ้วยล้างบวงเด้อไพ่ยังก็เฮ็ดเบิร์ด พาทำอะไรก็ทำหมดนะครับพี่น้องค่ะน้องน่ารัก มันเพราะฉะนั้นเมื่อนั้นเขาสั่งหอยมากิน นางแกหอยน้ำข่อยพี่น้องค่ะนางแกบอกหอยน้ำข่อย3 กิโลแกมาเพื่อเด็กหน่อยสิกินนะนะพี่น้องครับเด็กหน่อยให้เจมจังกับไอ้มีคนไปสอบเนาะแล้วก็ทำดองให้เด็กแบบสินะเขาก็เลยแกะพอสิมาหอยมันสิมางัดมาแงอีกเสียเวลาก็เลย นางแกกับเพิ่นสองคน พี่น้องคะแกกับน้องสองคนน้องก็แกน้ำข่อยพี่น้องครับบูสาดแกอยู่นี่แหละสองคนนะคะเออบันนี้เพิ่นเมื่อตอนที่แรกว่าสิเมื่อวานก็จะกลับตั้งแต่เมื่อวานนะคะพี่น้องคะรถเต็ม คือคนเขาก็ขึ้นมาอีสานเยอะเนาะคนที่ไปทำงาน สิคนไปเฮ็ดงานอยู่ระยองชลบุรีจังซี่พี่น้องเขาเจ้าก็จะกลับบ้านย่ำแบบเขาเจ้าล่าแล้วว่าเป็นหยุดวันอันนั้นจังซั่นจังซี่เสียเขาเจ้าก็กลับบ้านเนาะเพิ่นนานๆทีได้กลับบ้านวันนี้เพิ่นก็ลงไปทำงานสิรถมันก็หลายเนาะรถมันก็เต็ม เพิ่นก็เลยได้เลื่อนมาเป็นมื้อนี้นะคะกับประมาณ6 โมงกว่าๆนะคะรถออกทุ่มหนึ่งมั้ง ทุ่ม 10 นาที เพื่อก็จองไว้พี่น้องคะได้จองได้เมื่อวันนี้บ่อยากเมื่อพี่น้องอยู่นี่คือได้อยู่กับแฟนแล้วก็ กับเพื่อนกับพี่กับหยังที่แบบว่าก็สิสำบายใจจังซี่นะพี่น้องเนาะ ก็สิสำบายใจนะคะก็เลยบ่อยากเมื่อให้เอมี่ว่าให้พี่น้องบ่อยากเมื่อบ่อยากไปเฮ็ดงานว่าซั่นอยากอยู่นี่นะคะ แต่ก็ด้วยภาระหน้าที่เนาะพี่น้องด้วยหน้าที่ด้วย อย่างหลายๆอย่างเนาะเป็นผู้ชายน้องน้องก็เต้นน้องก็เต้นบ่เป็นและน้องก็รำบ่เป็นจังซี่นะพี่น้องก็อยู่วงนำก็จักจะเฮ็ดหยังเอมี่มันก็คิดเผื่อไว้ว่าถ้าอยู่บ้านกับน้องเอมี่จังซี่บ้านแบบอยู่ยโสจังซี่อยู่เรื่องน้องเอมี่นี่มีธุรกิจแบบส่วนตัวนะคะขอบคุณพอให้ลงสีบ่หรือทำอะไรสักอย่างอะไรอยู่บ้านนะคะคันสิให้เพิ่นอันแฟนเพิ่นอยู่ก็สิบ่ค่อยได้พ้อกันเพราะนานๆทีจะได้กลับบ้านหรือว่าไปลำส้นพุ่นก็สิโดนๆเทื่อ แต่ถ้าอยู่ระยอง นะคะอยู่ระยองอยู่ชลบุรีสิหมองเฮ็ดงานเพิ่นตอนนี้ก็คือมีโอกาสได้ไปลงคืออยู่กรุงเทพมันก็ใกล้อยู่ระยองก็ใกล้ก็ไปหากันง่ายอยู่ชลบุรีก็แฮ่งหม่องมันจังซี่พี่น้องคะโอกาสได้ไปลำมันก็สูงกว่ามันก็ง่ายกว่าสิไปเจอกันอยู่มันจังมีโอกาสบ่อยกว่าที่อยู่บ้านสินะความหมายน้องเอมี่นะคะบัดนี้ถ้าสิอยู่อุดรนะคะอยู่เฮ็ดงานอยู่แถวๆอุดรอยู่สำนักงานสิดนปีศีศาสตร์ได้ปฏิพี่น้องแถวอุดรน่ะไม่ค่อยมีงานมันสิแบบทางอื่นไปอันนั้นนี่จังซี่นะมันก็ บ่ค่อยได้มาแอมออมแอมแอมแถวนี้จังซี่นะแต่สิก็จะได้พ้อจังซี่ แล้วเอมมี่ก็เลยบอกว่าเฮ็ดงานอยู่ระยองโอ้อยู่อันชลบุรีน่ะ มันไกลกว่ามันแบบมันโอกาสที่ได้เจอกันน่ะ หลาย นะคะ หลายกว้างสินะน้องก็เลยให้กลับไปทำงานเพิ่นก็บ่อยากไปดอกพี่น้องเพิ่นก็อยากอยู่นำแฟนเนาะเว้าถึง แต่ด้วย ทุกคนมีหน้าที่สินะพี่น้องทุกคนก็มีหน้าที่สิน้องก็ต้องทำงานเอมี่ก็ต้องทำงาน เวลา ส่วนตัวมันก็หน่อยลงจะสิถ้าออกงานแล้วก็ได้เจอกันนะคะ จะได้ไปหากันแน่นอนแหละพี่น้องอยู่แถวชลบุรีแถวอันนั้นมันก็งานก็หลายเนาะกรุงเทพก็คือขั้นตากรุงเทพก็คือ บ่ได้ไกลจากชลบุรีสิพี่น้องค่ะนั่งขับรถมาเบื้อเดียวก็ฮอด นะคะพูดแล้วนุกก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวเจอกัน รอบหน้าหยุดกันจังขึ้นมาวันหยุดหรือว่าอะไรเดี๋ยวจะพาเด็กไปเด็กน้อยไปเที่ยวกันครับรถเฮาไปเที่ยวกัน3-4คนสิชวนเด็กน้อยในทีมงานนักร้องหมอลองหมอลำไปเที่ยวทะเลาะทะเลสิกะค่อยนัดเจอกันก็ได้พี่น้องค่ะก็เลย น้องกะกลับบ้านเนาะพี่น้องก็บ่ได้ลาดอกลาแหละเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็เลย ค่อยกันนอน นะคะฝ่าฝนก็สิตกเสียงสิข่อยก็เลยนอนน้องก็เลยกลับประมาณ6 โมงนะคะก็สิ คอยเดินทางปลอดภัยนั่นแหละทุกคนค่ะเจอกันใหม่พุละ งานมีงานพุละวันว่างหรือว่าโอกาสปีหน้าซ้อมเจอกันจังล่าขึ้นมาได้เจอกันแน่นอนนะพี่น้อง คนรักกันเนาะพี่น้องวัยรุ่น อาจจะใจร้อนนะพี่น้อง ดีแต่มันบ่ขับมอเตอร์ไซค์บูปลาบูหมอกมากคือจังมันมาหาเอมมี่อยู่ยโสนะครับรถมอเตอร์ไซค์มานะพี่น้องแต่อยาก ย่อมใจกราบใจลูกชายอยู่นะคะความรัก แล้วสิอีนี่ก็สิได้ไปอาบน้ำเลยล่ะเดี๋ยวจะแกะเพลงเพิ่นดนตรีเพิ่นแกะโน้ตแกะ อิหยังแล้วเดี๋ยวค่อยจะ ได้เข้าไปซ้อมนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวค่อยจะเว้าเรื่องซ้อมรำให้พี่น้องฟังในช่องของนายคิวแตกนะพี่น้องเด้อลาไปก่อนนะคะวันนี้น้องมึงขออาบน้ำอาบท่าก่อนหรือว่าการซ้อมเพลงก่อนจังสีมาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามน้องผึ้งและการกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อติดตามและกำลังใจทีมงานเสียงอีสานด้วยนะคะแล้วน้องผึ้งจะได้พระองค์พระเอกเวลาผึ้งเขาซ้อมพุ่นละพี่น้องค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อไปแล้วค่ะ